หลังจากที่ลุงปานเอาสามเหลี่ยมมาปาดปาดปาดแล้วครับ มันจะเป็นส่วนต่างของเหนือผิวปูนนะครับ นี่ครับ ตรงที่ปาดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นส่วนต่าง แล้วก็ทำการเพิ่มปูน ใช่ไหมลุงปาน
ครับผม
พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้กำลังเพิ่มผิวปูนนะครับ ในส่วนที่ไม่พอนะครับ ส่วนที่มันล้นออกมาก็สามเหลี่ยมได้ปาดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีช่างซ่อนเป็นลูกมือหน้าแดงอีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ ขึ้นไว้ได้มากินข้าวอิ่มก็มาปั้นแม่นบ่ลุงปาน
ครับผม
นั่น
ปั้นลุงพอง
นี่คือการเตรียมงานของทีมช่างนะครับ เหมือนฉาบฝาบ้านเลยนะครับ ผนังบ้านฉาบยังไงก็อย่างนั้น ทำรั้วก็เอามาตรฐานเดียวกันมาทำ งานถึงออกมาดีนะครับ คงต้องอยู่อีก 2-3 เดือนนั่นแหละนะลุงปาน
ครับผม
ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ 18-19 วันแล้วตรงนี้ ถ้าเพิ่มจำนวนคนก็คงจะเร็วขึ้น
ปลายเมษา
ปลายเมษาเนาะ รอบเลยแม่นบ่
ครับ อาจจะ ถ้าฝนฟ้าไม่ทำกับเราก่อน รีบทำให้ไว
นี่คือวิธี
เพราะกลัวหน้าฝน
เก็บหน้าปูนนะครับ ส่วนไหนที่มันเกินออกไปก็สามเหลี่ยมปาดออก ส่วนไหนที่มันไม่เต็มก็จะทำการเติมหน้าปูนเข้าไป นี่ ลุงปานนี่ชอบลูบๆ คลำๆ แม่นบ่ลุงปาน
ครับผม
ลูบหมายถึงลูบปูนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่วันนี้ไปทำสระอาบน้ำให้น้องหนุนกับโนอา ก็วิ่งมาทำตรงนี้ ส่วนลุงศรีก็ไปตัดต้นไม้ แยกกันทำนะครับ ปึ๊บ มันก็นี่ครับ เป็นการเติมปูนนะครับ มันก็นี่ก็อยู่ที่น้ำหนักมือเหมือนกันนะครับ ถ้ากดแรงมันก็บุ๋มเข้าไป ถ้ากดค่อยมันก็ จะนูนออกมา ก็ต้องใช้น้ำหนักมือที่ ต้องชำนาญนะครับพูดตรงๆครับ เติมปูนเข้าไปแล้วก็แต่งหน้า นี่ครับเห็นไหมครับ เราจะมาดูด้านนี้นะครับด้านที่ แต่งหน้า เรียบร้อยแล้วนะครับลงฟองเรียบร้อยแล้ว นี่ครับด้านนี้ครับ นี่ครับ ฝนเริ่มจะ ลงเม็ดเล็กน้อยแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับบรรยากาศจะ ขมุกขมอม เหมือนฝนจะตกนะจะครึ้มๆ ไม่รู้รถใครมานะครับคันสีแดงๆครับ มาแล้วนะครับ ช่วงหลังนี้นกพวกอะไรจะเยอะนะครับที่บ้านสวน พี่เดือนและน้องหนูนาเนี่ยครับเพราะต้นไม้ก็เริ่มมีแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะโล่งอย่างนี้นะครับ โล่ง โล่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้มีต้นไม้เริ่มปลูกต้นไม้แล้วก็ เริ่มมีนกมีอะไรมานะครับ อาศัย นี่ก็คือการ ทำรั้วนะครับแบบ คร่าวๆดูแล้วก็ ใครที่ดูนะครับคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ถ้าเราจะทำเองมันก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะจ้างก็มันก็เป็นเทคนิคอีกจะได้รู้ทันช่างนะครับจะได้แนะนำช่าง อยากได้อย่างนี้อย่างนี้วิธีทำเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับช่าง ทีมช่างนะครับ มาตรฐานเท่ากับทำฝาบ้านเลยนะครับ ส่วนเสร็จบริเวณนี้ก็จะเป็นต่อมาเนี่ยครับ นี่คือขอบเขตที่จะต่อไปนะครับ สุดตรงนี้ แล้วก็จะตรงไปประมาณนี้นะครับ เห็นเสาต้นนี้ไหมครับ นี่ เสาต้นนี้นะครับ ต้นแนวนี้นะครับ นี่ครับ <coughs> เติมปูนเต็มแล้วก็ต้องรอให้มันหมาดก่อนเนาะ
ครับ
ลุงปานเนาะ
รอให้มันหมาด
แล้วก็มาแต่งแม่นบ่
ไปปั่นลงฟอง
ปั่นลงฟองเลยเนาะ นี่ก็ 80% แล้วครับ ใช้เวลาอีกไม่กี่นาทีก็
ใช้เวลาอีก
เสร็จ
30 นาที
ประมาณ 30 นาทีเนาะลุงปานเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ ชมแล้วก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ เราก็ตอบในสิ่งที่เรารู้ในขอบเขตของเราได้นะครับ เป็นวิธีการเป็นเทคนิคแต่ละช่างจะไม่เหมือนกันนะครับ อันไหนที่ดีก็นำไปใช้นะครับ อันไหนที่เรามีเทคนิคแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนมันนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
ข้าวกัน